สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะคุณครูอยู่ที่นะคะ บ้านพักนะจังหวัด กาญจนบุรีนะคะ วันนี้คุณครูมาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มาดูซิในห้องมีอะไรบ้างนะ ตอนเช้าๆนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ ด้านนอกนะคะ เป็นอะไรเปิดดูชืบด้านนอกเป็นสระว่ายน้ำค่ะเด็กๆมองไปก็จะมีนะ ที่ ดื่มกาแฟนะคะ ยามเช้านะคะ สดชื่นมากค่ะ นี่เลยเห็นดวงตะวันนะคะ แนะนำว่านะคะ ในสระว่ายน้ำเนี่ย อย่าลงไปเล่นคนเดียวเด็ดขาดนะคะ อันตรายค่ะคุณครูยังกลัวเลยนะคะ ก็เหมือนกันเลยเหมือนกันกับการดัดนิ้วมือด้วยน้ำอุ่นค่ะ เด็กๆ อย่าไปกดน้ำร้อนเองเป็นอันขาดต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะจ๊ะ สำหรับการบ้านวันนี้อย่าลืมน้ำอุ่น นะคะ ดัดมือด้วยน้ำอุ่นหลังตรงนะคะ ยืดอก ขึ้นนะคะทำให้นิ้วนั้นอ่อนนะคะ อ่อนช้อยนะคะ อย่าลืมดัดข้อมือด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้คุณครูฝากแค่นี้นะคะ นี่คือสระว่ายน้ำลงไปเล่นเรียบร้อย ด้านข้างก็จะมีสนามเด็กเล่น มีน้องวัวกับน้อง สิงโตด้วยนะ แล้วก็มีสไลเดอร์นะคะ เอาละที่อำเภอเลากาญจนบุรีนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูไปที่จังหวัด พิษณุโลก สัปดาห์นี้มาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จากภาคเหนือมาภาคกลางนะคะ แล้วสัปดาห์ถัดไปคุณครูจะไปจังหวัดไหนภาคไหนติดตามตอนต่อไปได้เลยนะจ๊ะในการท่องเที่ยวของคุณครูจิ๋มนะคะ สวัสดีค่ะ เย้ ว้าว